มีแต่โทรเลข
โทรเลขค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามอยู่นะครับ ช่องอยู่ลำเพลิน Official นะครับ
ช่องต่อไปอีหยังพี่กา
ห้าร้อยสามสิบท่านแล้ว
น่าจะเป็นสปอนเซอร์แล้วก็ตลก ตลกหลักเป็นอัน ช ส่งเขาพี่โซช่วงหลัง
เอาคนขึ้นหลายเลยสู่ สามร้อยสี่ร้อยหรอ อ๋ออันนี้ห้าร้อย
อืม
ของอันไทยนี่
ของต้น
ไอ้ต้น ของข่อยก็อยู่ที่หลับ บัดนี้อัน เป็นกำลังใจน้องอูขอบขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ของพระเจ้าหาร้อยหกร้อย
สปอนเซอร์
สวัสดีสามร้อยยี่สิบห้า user นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้ อย่าอย่าอ่าน
สวัสดี
อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้อง อ่านพิมพ์เข้ามาคุยนำแหน่ เพราะมันบ่เงียบบ่เหงา
มาเบาครับ
เพราะได้ ได้เว้าได้ ได้หัวได้ม่วนนำ
เป็นเครื่องเครื่อง
นี้เพลงสปอนเซอร์มา
ไปฝากช่องนะ
ไปฝากช่อง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องกองฝ่ายทุกคนทุกคนนะครับ
ไอ้อู้ต้องยังออกอีกนิดนึง ยังอีก
อ้าว
เออ
ฝากฝากช่องลำเพลิน Official หน่อยนะครับเป็นกำลังใจแรงใจหน่อยนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับอูลำเพลิน Official นะครับผมขอบคุณครับ
มาหนีมาที่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีช่องพี่ก้านะครับสวัสดีนะครับฝากติดตาม
แหละแท้
ฝากติดตามอูลำเพลิน Official หน่อยนะครับตอนนี้คนเมืองไม่ให้หลายคนติดตามไม่ให้หลายครับพี่น้องฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ
อ่า ราคาค่ะราคาค่ะ
ผมส่งหัวใจมาคุยนะครับ
อ๋อ
คุยในนี่ก็ได้จ้าจีบกันได้นี่ก็ได้
<laughs> อันนี้ก็ได้อยู่นะ
สาวน้อยให้กำลังใจทีมงานค่ะ ขอบคุณครับ คุณสุคิดขอบคุณนะครับ
นี่ อะไรตัวเจ้าของมาใส่หนาเจ้าของ
พี่ก้าสู้ๆขอบคุณนะครับ คุณธีรดา ขอบคุณนะครับ วัชระจะได้ขึ้นอีกไหม ขึ้นครับ ต่อไป ช่วงหลังพี่โบเต้นนะครับ ช่วง ช่วงหลังหลังจากที่เป็นตลกแล้วน่ะ น้องโบเต้นนะครับ น้องโบเต้น น้องโบน่าจะเต้นแถวแถวฝั่งนี้นะครับ แถวสองนะครับ รอดูนะครับ สวัสดีจ้าหนูเอิญน่ารัก มาช่วยอ่านหนูกา ครับแอด อ่า น้องเอิญเป็นแอดมินแล้วค่ะ เพราะว่าขึ้นเวทีไปมันจะไม่มีคนคุยมันจะเงียบเหงา ก็เลยให้น้องมาคุยแทน น้องเอิญเป็นแอดแอดมินเฟซน้องก้าชื่ออย่างครับเฟซก้าชื่อ โทรศัพท์มา
สวัสดีนะครับ
เฟซก้าชื่อก้าอดิศรสุพรนะครับ แอดไปได้นะ เดี๋ยวก้ารับแอด
ตามด้วยนะ ทุกท่านนะครับ ฝากช่องให้เด้อ
โอ้ยเน็ตค่ะ
โอ้ยสูตุยปุริเย
เดี๋ยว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 เปิดเปิดไฟไฟก่อน
สวัสดีสามร้อยสิบห้าท่านนะครับคอมเมนต์ได้นะครับ
ผู้ใดมาสมัครเป็นนักเรียนค่ะ
เฟซก้าชื่อเฟซก้าอดิศรนะครับอ่า add เฟซไปได้นะครับ กล้ารับหมดนะ
โอ้ยลูกคือลูกพร โอ้ย
เก้าบาทกับบทอด้วยจ้า
นี่ดีเน็ตต่างอีดีเด้อ นี่ราคานี่ราคาพี่น้องแต่ว่าลูกมันต้องขึ้น
โอ้ยลูกบอกว่าคืนด้วยสุดเน็ตก็ผ่าน
เห็นไหมผ่านพันไฟไฟเลยนี่
ไวไฟอยู่นี่บ่ค่อยดีปานไหนไอ้ลุกขึ้นแล้ว
ลูกลูกขึ้นแล้ว
นี่ค่ะอันนี้
โอ้ยเดี๋ยวชัดแล้ว
อันนี้เฟซก้านะคะ add ไปได้ก้าอดิศรสุพรนะคะชุดเฟซแดงๆนี่แหละค่ะ พี่จีนได้เต้นอีกไหมเต้นค่ะเต้นช่วงหลังนะคะเต้นนะคะ พี่จีนหลังจากที่เต้นเต้นเอ่อร้องเพลงสปอนเซอร์เสร็จก็เต้นนะคะเห็นพี่ก้าครูปอแล้วคิดถึงครูไก่อุ้ยอุ้ยจริงๆหรอเนาะคิดถึงพี่ไก่คิดถึงพี่ไก่มาก
เขาไปไหน
ว่าอะไรหรอ
อันนี้อ่านพวก
คิดถึงพี่ไก่จริงๆคิดถึงครูไก่มาก
ฟังเลยนะคะ ฟังเลยนะคะ
นี่ค่ะเฟซสาวคำเลาะนี่ค่ะเฟซคุณครู ฤดูกาลนี้พี่แอนร้องเพลงแวบๆไหมไม่ครับแวบๆแวบๆจะเป็นช่วงแรกเป็นพระเอก
ไม่ค่ะ
รวมพระเอกนะครับช่วงแรกเพลงแรกเลยหลังจากเพลงโชว์
เขาจะไวยพาน
ต่อ อ่ะพี่คลิปไหนนะ
ฮะ
พี่คลิปไหนนะ
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเพราะว่า
บอกเหตุผลไปนะ
คือ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวสีจังสีอาร์ตให้เบิ่งใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเอ่อ ช่วงแค่เปิดให้พี่น้องไปเบิ่งแค่เป็นบางส่วนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ